แกะกล่อง unbox vivo Y12S smartphone รุ่นล่าสุดของ vivo เปิดราคา 4,299 บาท มาพร้อมกับชิปเซ็ต MediaTek Helio P35 แบต 5,000 จะเป็นไง เดี๋ยวเราไปรับชมกันครับ มาถึงท้ายไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ smartphone น้องเล็กรุ่นล่าสุดในตระกูล Y Series ของ vivo นะครับกับ vivo Y12S smartphone อีกหนึ่งรุ่นที่ต้องบอกเลยว่าคิดถึงมากๆ หากเราย้อนกลับไปสักปีที่แล้วเนี่ย vivo ได้วางจำหน่าย vivo Y12 ไปหลายๆ คนคงจะจำได้นะครับ ช่วงนั้นเนี่ยเรียกได้ว่ามีกระแสตอบรับดีมากๆ ขายดีเป็นเทน้ำเทท่า ล่าสุดครับ vivo ได้นำ smartphone รุ่นต่อยอดความสำเร็จอย่าง vivo Y12S เข้ามาวางจำหน่ายในประเทศไทยอย่างเป็นทางการแล้วนะครับเรียกได้ว่าก่อนหน้านี้ก็มีข่าวหลุดมาพูดถึงเรื่องของสเปคของเจ้ารุ่นนี้พอสมควรเลย อยู่ที่มือผมแล้วนะครับสำหรับเจ้า vivo Y12S รุ่นนี้นะครับเรียกได้ว่าเปิดมาราคากำลังดี 4,299 บาท มาพร้อมกับจุดเด่นที่ค่อนข้างน่าสนใจ แบต 5,000 มิลลิแอมป์มาพร้อมกับชิปเซ็ต MediaTek Helio P35 กล้องหลัง 2 เลนส์กล้องหน้าความละเอียด 8 ล้านนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแกะกล่อง unbox ให้ทุกคนได้ชมกันนะครับว่าเจ้ารุ่นนี้หน้าตาเป็นไงบ้าง แล้วก็อุปกรณ์ภายในกล่องเป็นยังไงบ้างไปเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ โอเค เรามาเริ่มต้นกันที่สเปคของรุ่นนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ ก่อนที่เราจะมา unbox ชมภายในพร้อมๆกันสำหรับเจ้า vivo Y12S รุ่นนี้นะครับจะมาพร้อมกับชิปเซ็ต MediaTek Helio P35 นะครับมีแรมมาให้3 GB ROM 32 GB แบตเตอรี่มีให้ 5,000 มิลลิแอมป์รุ่นนี้มาพร้อมกับกล้องหลังแบบ Dual Camera นะครับมาพร้อมกับกล้องหลักความละเอียด 13 ล้าน มาพร้อมกับกล้องหน้าความละเอียด 8 ล้านนะครับ เรื่องของการเชื่อมต่อต่างๆ ก็รองรับ Wi-Fi 5G แล้วก็มาพร้อมกับบลูทูธเวอร์ชัน5 สเปคคร่าวๆ ก็จะประมาณนี้นะทุกคน มาเดี๋ยวเรามาดูตัวกล่องกันดีกว่านะครับหน้าตากล่องนะฮะหน้าตาจะประมาณนี้นะครับ หลักๆนะครับดีไซน์กล่องคล้ายๆกับตัว Y20 นะฮะที่ขายไปก่อนหน้านี้นะครับมีสีน้ำเงินตัดกับสีขาวแน่นอนครับ ตรงนี้เขียนว่า Y12S มีโลโก้ vivo มีเขียนว่า RAM 3 ROM 32 นะครับ หน้าตาจะประมาณนี้นะพลิกมาด้านหลังครับผมเราจะเห็นจุดเด่นของรุ่นนี้ด้วยกันทั้งหมด 3 หัวข้อนะครับ เรื่องแรกเลยคือเรื่องของแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ เรื่องที่ 2 คือเรื่องของการสแกนลายนิ้วมืออยู่ด้านข้างของตัวเครื่อง ต้องบอกเลยว่าราคา 4,299 ไม่ธรรมดานะฮะ มีสแกนลายนิ้วมืออยู่ด้านข้างตัวเครื่องด้วยนะ แล้วก็ถัดมาครับจะมีในส่วนของกล้องหลังแบบ AI Dual Camera นะครับ รุ่นนี้จะมีกล้องหลังมาให้ทั้งหมด 2 เลนส์แล้วก็เรื่องของสีรุ่นนี้ที่ผมได้มาจะเป็นสี blue นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะมีวางจำหน่ายอีกสีหนึ่งคือสีดำนะฮะหรือว่าสี black นั่นแหละนะฮะทุกคนหลักๆจะประมาณนี้นะ มาแกะกล่องดูกันเลยดีกว่าชูแหวเปิดออกมาครับผมด้านในจะมีเป็นกล่องอีกกล่องหนึ่งนะครับ หน้าตาดูดีนะฮะด้านในแล้วก็แน่นอนครับ ถ้าเราดึงออกมาแบบนี้จะมีเป็นเคสนะฮะแล้วก็มีเป็นสมุดคู่มือพร้อมกับเข็มจิ้มซิมนะฮะเคสเป็นเคส TPU นะครับเป็นเคส TPU ใสแถมให้หน้าตาดูดีนะทุกคนแล้วก็ข้างๆแน่นอนครับรุ่นนี้อย่างที่เขาบอกไปก็คือมาพร้อมสแกนนิ้วมือด้านข้างตัวเครื่องก็จะมีการเว้นเอาไว้นะฮะการปิดพอร์ตชาร์จก็ยังคงมีอยู่นะฮะตามแบบฉบับของ vivo เคสที่แถมมาเป็นเคสใสก็โอเครู้สึกว่าใช้ได้ก็จะประมาณนี้ถัดมามีในส่วนของตัวเครื่องนะครับผมนี้ว้าวสีสันถือว่าโอเคเลยนะฮะตรงนี้ก็จะมีบอกเรื่องของถาดซิมสามารถใช้2ซิมเพิ่มเมมได้เป็นแบบ Triple Slot พอเราเปิดมาอีกก็จะมีใบ IMEI นะครับแล้วก็ด้านในแน่นอนแฟบก็จะมีเป็นตัวสายชาร์จเป็นสายชาร์จมาให้นะเป็นแบบไมโครนะทุกคนรุ่นนี้ยังคงใช้ไมโครอยู่แล้วก็มีอะแดปเตอร์จ่ายไฟแถมมาให้นะฮะไม่ต้องสืบครับราคานี้5โวลต์2แอมป์แน่นอนนะครับเป็นปลั๊กสีขาวๆแบบนี้ด้านในไม่มีหูฟังแถมมาให้ก็จะประมาณนี้นะครับหลักๆที่ทุกคนได้มาเรามาดูตัวเครื่องไปพร้อมกันเลยดีกว่านี่ทุกคนโอ้สวยแชบเฮ้ยทุกคนสวยนะสีสวยมากทุกคนสีจะเป็นแบบลุ้งๆอ่ะนะฮะลุ้งๆเหมือนอะไรอ่ะเหมือนไข่มุกป่ะเหมือนมุกอ่ะทุกคนสวยมากทุกคนสีจะเป็นสีออกฟ้าฟ้าน้ำเงินน้ำเงินนะครับเราก็โดนแสงจะตัดเป็นสีออกลุ้งๆนะฮะสวยมากทุกคนสวยจริงกระทิงแดงขวดนะบอกได้เลยว่าสวยมากนะครับตัวเครื่องค่อนข้างหนานะฮะค่อนข้างหนาพอสมควรนะครับเทียบกับตัว Y20 ความรู้สึกผมพอๆกันไม่ได้แตกต่างกันมากด้านหลังถ้าเรามองแบบนี้กล้องอาจจะยื่นออกมานิดหนึ่งสวยมากงานประกอบด้านข้างด้านซ้ายมีสล็อตใส่ซิมเป็นแบบ triple นะฮะเขาแจ้งแล้วก็ไม่ต้องไปดูมากมายส่วนด้านบนไม่มีไมโครโฟนแล้วก็ด้านล่างก็มีรูฟัง 3.5 มีไมโครโฟนนะครับแล้วก็มีในส่วนของพอร์ตชาร์จเป็นไมโครอยู่น่าเสียดายนิดนึงถ้าเป็น Type C น่าจะต่ำกว่านี้นะครับแล้วก็มีลำโพงหลักนั่นเองนะฮะนี่ด้านหน้าก็ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับตามแบบฉบับของ vivo นั่นเองมาเดี๋ยวเรามาลองใส่เคสกันนะฮะโมดูลกล้องยื่นออกมาจากตัวเครื่องนะทุกคนนี่ฮะทุกคนเห็นไหมเห็นไหมแล้วก็ตรงกล้องสวยมากมีสีเงินเงินด้วยทุกคนสวยมากนะฮะมีไฟแฟลชตรงนี้แล้วก็มีเขียนตัวหนังสืออยู่ตรงนี้นะฮะเนี่ยโอเคนะครับลองดูกันดีกว่าว่าใส่เคสแล้วมันจะกันตัวเครื่องได้หรือเปล่าโอเคนะฮะปั๊บ ใส่เคสแล้วกันฮะทุกคนคือถ้าคุณใส่เคสก็ไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นรอยเคสยื่นออกมาพอสมควร อันนี้รู้สึกโอเคแล้วก็ตรงสแกนลายนิ้วมือก็เว้นมานะฮะตอนใส่เคส feeling การจับดีมากนะครับน้ำหนักก็ที่ผมลองจับไม่หนักมากน้ำหนักกำลังพอดีฟิล์มอะไรติดมาให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ตรงพอร์ตชาร์จก็มีจุกปิดอะไรเรียบร้อยนะฮะโดยรวมแหลมมากเวลาที่เราใส่เคสก็ขับสีเครื่องได้ดีนะฮะเพราะว่าเคสเขาเป็นเคสใสมาให้จำแมวนะสวยจัดๆเลยทีเดียวเดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องดูกันเลยดีกว่านะครับโอเคฟ้า บระหว่างเปิดเครื่องนะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องของหน้าจอรุ่นนี้กันดีกว่านะครับ vivo Y12S รุ่นนี้นะครับในเรื่องของหน้าจอเขาจะมาพร้อมกับหน้าจอ 6.15 นิ้วนะครับแล้วก็อัตราส่วนเป็น 20:9 นะครับรุ่นนี้หน้าจอเป็นหน้าจอ IPS นะครับแล้วก็ยังคงมาพร้อมกับความละเอียดอยู่ที่ HD เดี๋ยวเรามาลุ้นสีสันหน้าจอไปพร้อมๆกันว่าเป็นไงนะฮะจริงๆผมแกะมาลงโปรแกรมอะไรเรียบร้อยแล้วแหละเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันแต่ว่าตอนที่ผมแกะผมยังไม่ได้แกะออกมาจากถุงนะฮะแฟบโอ้โหทุกคนหน้าจอสวยนะเนี่ยขอบจอบางมากครับทุกคนดูด้านบนตรงกล้องเนี่ยฮะกล้องหน้า8ล้านเนี่ยนะฮะขอบจอดีมากครับทุกคนขอบจอบางมากนะครับแล้วก็ในส่วนของขอบจอล่างๆก็มันไม่ได้ใหญ่มากนะครับถือว่าโอเคเลยนะฮะนี่ขอบจอแบบบางมากนะครับฟ้าบโอเคเดี๋ยวผมลองทัดดูนะฮะนี่ทุกคนเห็นไหมขอบจอบางมากนะครับใช้ได้นะหน้าจอนะครับการ calibrate สีก็โอเคนะฮะสีจออาจจะไม่ได้สดมากแต่ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะไม่ได้แย่ทัชเป็นไงลองดูโอเคนะฮะทัชเท่าที่ลองดูทัชกลางๆนะฮะทัชกลางๆนี่ทัชกลางๆนะครับหน้าจอจะประมาณนี้เลยทุกคนจอสวยมากนี่เห็นไหมขอบจอบางมากนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของซอฟต์แวร์แล้วก็ฮาร์ดแวร์ด้านในกันดีกว่านะครับว่าเจ้ารุ่นนี้เนี่ยทาง vivo เขาให้อะไรมาบ้างนะครับเริ่มต้นกันที่ฮาร์ดแวร์กันก่อนก็แล้วกันนะครับแน่นอนครับในส่วนของสเปคอย่างที่ผมบอกไปนะครับรุ่นนี้จะมาพร้อมกับตัวชิปเซ็ต MediaTek Helio P35 นะครับแล้วก็รุ่นนี้นะฮะแรมที่เขาให้มาคือ3 GB นะครับแล้วก็แรมที่เขาใช้ก็เป็น LPDDR4X นะครับผมจะประมาณนี้เลยนะฮะแล้วก็ในส่วนของความเร็วนะครับรุ่นนี้นะฮะวิ่งอยู่ที่ 1.80 GHz นะฮะแล้วก็ตามสเปคครับ Helio P35 แน่นอน 100% นะฮะสถาปัตย์ 12 นาโนเมตรนะทุกคนนี่ประมาณนี้นะครับในส่วนของเรื่องหน่วยความจำนะฮะแล้วก็แรมนะครับรุ่นนี้นะครับแรมจะเหลือใช้อยู่ราวๆประมาณ1 GB นะครับแล้วก็ในส่วนของความจำเครื่องที่เขาให้มานะครับ32 GB เนี่ยนะครับจะเหลือใช้อยู่ราวๆประมาณ 20 กว่ากิกเรื่องของกล้องครับแน่นอนครับกล้องหลัง 13 ล้าน f 2.2 นะครับแล้วก็มาพร้อมกล้องหน้าความละเอียด 8 ล้านนะฮะ f 1.8 นะครับแบตมีให้ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับเรื่องของสเปคก็จะประมาณนี้นะฮะนี่นะครับผมโอเคนะต่อมาเรื่องของคะแนน AnTuTu นะครับอันนี้ผมเช็คมาให้เรียบร้อยแล้วทุกคนว่าคะแนนอยู่ที่เท่าไหร่มานะฮะในส่วนของคะแนน AnTuTu นะครับรุ่นนี้ทำคะแนนได้อยู่ที่ 108,111 คะแนนนะครับคะแนนระดับนี้ถ้าเน้นใช้งานทั่วไปเหลือๆแน่นอนนะครับเรื่องของ GPU นะครับ 13,287 คะแนนนะครับเล่นเกมคะแนนระดับนี้ก็อาจจะเล่นได้นะครับเดี๋ยวไงผมจะมาทดสอบให้ชมว่าเป็นยังไงนะฮะอันนี้ไม่แน่ใจว่าคะแนนระดับนี้เนี่ยในแต่ละเกมจะไหวหรือเปล่านะครับแต่ว่าถ้าคะแนนโดยรวม 100,000 ใช้งานทั่วไปเล่นไลน์เล่น Facebook อะไรอย่างเงี้ยผมว่าเพียงพอนะฮะเพียงพอแน่นอนครับมาเดี๋ยวเรามาลองเปิด Facebook ไปพร้อมๆกันนะทุกคนโอเค ไม่เป็นไรผมไม่อัปเดตนะฮะนี่ทุกคนลองไถฟีด ถือว่าใช้ได้นะอาจจะไม่ได้เร็วปื๊ดป๊าดสักเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะครับการทัชก็โอเคนะข้างติดนิ้วนะการทัชก็ถือว่าใช้ได้นะครับค่อนข้างติดนิ้วเลยทีเดียวไม่มีปัญหาเดี๋ยวลองพิมพ์ดูซิทัชสกรีนแม่นยำไหมโอเคครับ ฟับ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  Y S U I O O O K K J J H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  โอเคครับเรื่องการทัชแม่นยำนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาลองทดสอบในส่วนของการสแกนลายนิ้วมือด้านข้างตัวเครื่องกันดีกว่าว่ารุ่นนี้นะฮะถ้าเราสแกนลายนิ้วมือข้างๆตัวเครื่องเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับทดสอบให้คนได้ดูนะว่าเป็นยังไงบ้างนะโอเคมาตั้งค่าไปพร้อมๆกันนี่ผมบอกเลยว่าธรรมดาที่ไหนทุกคนและราคานี้ได้สแกนนิ้วมือข้างตัวเครื่อง <laughs> เสร็จสิ้นมาเดี๋ยวเรามาลอง test กันเฮ้ยได้อยู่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 1 2 1 2 1 2โอ้ได้อยู่ทุกคน ไม่ได้แย่ไม่ได้แย่ไม่ได้แย่ใช้ได้ใช้ได้ได้อยู่ไม่ได้แย่ทุกคนเอ้ยใช้ได้อยู่ very good นะฮะ very good จัดๆนะครับโอเคประมาณนี้นะครับผมก็ถือว่าโอเคนะครับสเปคที่เขาให้ก็ใช้ได้นะครับตัว MediaTek HELIO P35 ใช้งานทั่วไปเหลือๆแน่นอนนะครับแต่ว่าเรื่องการเล่นเกมเดี๋ยวผมขออนุญาตไปทดสอบเดี๋ยวจะมาเล่าสู่ฟังให้ฟังนะฮะดีไซน์สวยเลยดีไซน์ผมชอบมากนะครับด้านหลังตัวเครื่องเนี่ยสีจัดจ้านมากผมเชื่อว่าสีนี้น่าจะขายดีนะครับน่าจะขายดีกว่าสีดำนะทุกคนมาเดี๋ยวเรามาลองเรื่องของกล้องกันต่อดีกว่านะครับซึ่งแน่นอนครับในส่วนของกล้องหลังนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับจะมาพร้อมกับกล้องทั้งหมด2เลนส์นะครับเป็นแบบ AI Duo Camera นะครับแล้วก็กล้องหน้าความละเอียด8ล้านนะครับในส่วนของโหมดกล้องนะครับตอนที่เราซื้อมานะครับหน้าตาจะประมาณนี้นะฮะทุกคนหน้าตาจะประมาณนี้เลยนะครับเลนส์อีกเลนส์หนึ่งที่เขามาจะเป็นเลนส์ depth นะครับสามารถถ่ายพวกหน้าชัดหลังเบลอได้นะฮะโหมดต่างๆรุ่นนี้นะครับเท่าที่ผมลองเปิดรุ่นนี้ไม่มีโหมด Pro น่าเสียดายมากสำหรับวิดีโอ slow motion photo live photo ถ่ายได้แต่ว่าเท่าที่ลองมีโหมด Pro ไหมลองก่อนนะฮะภาพคนปุ๊บรุ่นนี้ไม่มีโหมด Pro ทุกคนหรือว่ามันอยู่ตรงนี้ทุกคนรุ่นนี้ไม่มีโหมด Pro นะฮะเอ้ยไม่มีโหมด Pro เฉย อะไรกันครับเนี่ยโหมด Pro ไม่มีฮะ หลักๆถ่ายได้แค่ในส่วนของ Portrait นะฮะ Portrait ก็สามารถปรับ AI ได้นะครับยังคงมีในส่วนของ ตัวฟีเจอร์ท่าทางมาให้เหมือนเดิมนะครับเหมือนกับรุ่นพี่อย่างพวกตระกูล V นะการถ่ายวิดีโอรุ่นนี้เท่าไหร่เดี๋ยวผมดูถ่ายวิดีโอได้สูงสุดคือ 1080 นะฮะ30 fps นะฮะทุกคนจะประมาณนี้นะเสียดายกล้องหลังถ่ายโหมด Pro ไม่ได้นี่นะฮะโอเคนะครับมาเดี๋ยวเรามาลองกล้องหน้ากันบ้างนะเดี๋ยวผมลองให้ดูกล้องหน้าในเลนส์ราคานี้ผมไม่ผ่านเลยนะฮะทุกคนดู skin tone สวยมากมุมดีมากทุกคนมุมดีมากนะครับแล้วก็ดูรายละเอียดดิเห็นปะกล้องหน้าสวยกล้องหน้าใช้ได้เลยครับกล้องหน้าสีสัน skin tone อุ้ยโอเคเลยนะกล้องหน้า8ล้านที่เขาให้มาสวยมากครับทุกคนใช้ได้เลยนะเนี่ยไม่ธรรมดานะค่อนข้างสวยเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาลองดูดิ มีการปรับอยู่ตรง beauty กล้องหน้าสวยอะทุกคนกล้องหน้าสวยนะฮะกล้องหน้าใช้ได้ครับกล้องหน้าก็มีท่าทางปรับเป็นเลนส์ bokeh ถ่ายปกติถ่ายวิดีโอนะครับก็คงไม่ต้องดูหรอกเนาะก็แน่นอนครับ Full HD เหมือนกับกล้องหลังนั่นแหละ30 เฟรมนะฮะแล้วก็การถ่าย portrait นะครับเซลฟี่พาโนรามาก็มีมาให้นะครับโอเคนะครับคร่าวๆก็ประมาณนี้ละกันครับสำหรับตัว vivo Y12S รุ่นนี้นะครับโดยรวมนะครับเท่าที่ผมลองสัมผัสผมชอบดีไซน์นะดีไซน์สวยมากนะครับสเปคถ้าเน้นเรื่องของสเปคจริงๆรุ่นนี้นะครับผมว่าอาจจะยังไม่เหมาะกับสายเกมเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเทียบกับราคาที่เขาจำหน่ายก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะครับใช้งานทั่วไปเหลือๆแบตเยอะนะฮะกล้องเท่าที่ลองก็ถือว่าโอเคนะครับเสียดายไม่มีโหมด Pro มาให้แต่กล้องหน้าบอกเลยว่า10เต็ม10กล้องหน้าสวยมากดูว่าน่าจะถูกใจแน่นอนสำหรับเจ้า vivo Y12S รุ่นนี้นะครับยังไงฝากด้วยกันครับสำหรับรุ่นนี้นะฮะวางขายแล้วนะครับวันที่ 23 พฤศจิกายนนะครับหรือว่าวันนี้แหละวันที่ผมลงคลิปนะฮะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็น่าจะลงวันนี้แหละนะครับวันที่ 23 นะครับราคาจำหน่าย 4,299 บาทนะครับเดี๋ยวไงขออนุญาตไปลองเล่นก่อนเดี๋ยวจะมารีวิวให้อ่านกันอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็เรื่องการทดสอบเกมเดี๋ยวทำ part แยกไว้ให้ก็รอติดตามกันได้เลยนะครับสำหรับเจ้า smartphone รุ่นนี้นะครับชอบไม่ชอบไงคอมเมนต์พูดคุยกันครับแล้วก็ถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มนี้แจ้งเตือนด้วยนะครับเราจะได้มาพบกันบ่อยๆนั่นเองนะครับคลิปนี้ผมแม็กหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับยังไงก็เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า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 มีแอคโคด้วยจุ๊บจุ๊บ